สวัสดีครับผมมาพบกับบ่าวต๋อยกกอกนะครับผมคือเก่าคือเดิมนะครับ ตอนนี้มาหาพระอาจารย์ก่อนเด้อพี่พี่น้องเด้อ
อันยังล่ะมื้ออื่นบ่ได้ลงไป แก้ ของน้ำท่วมมาลุงพลบ่
มื้ออื่นบ่ครับ
เออ
ผมจะมาปรึกษาพระอาจารย์ว่า
วันใด
อัน ลูกศิษย์ห้องอันเฮเดนะครับว่าส่งข้าวกีส่งของ ลงทานมาไว้เวลาบุญกฐินอาจารย์
เออ
มานี่
ส่งมา ส่งมาในสายส่งมาในเฮือนแล้วบ่
ส่งมา วัดอาจารย์อยู่ครับ
เออเห็น อาจารย์เห็นนั่นไอ้แคบหมูลังนึง
แม่นครับผม
เออหนึ่งลังเห็นแล้ว
เห็นแล้วเนาะ
แคบหมูหนึ่งลัง
เพิ่นเยอะมาเฮอขน้อยเนี่ยมาปรึกษากับอาจารย์ว่ามองเลอที่เฮอเฮอขน้อยตั้งเป็นโรงทาน
อ๋อยังบ่เห็นดอกมือนี้ตั้ง เขาเจ้าสิตั้งมองนี่แหละตั้งลงๆนี่แหละตั้งเต็นท์แล้วเขาจะอยู่ตรงนี้แหละบริเวณนี่แหละ
อ๋อตั้งเป็นเต็นท์เอาเนาะ
ตั้งเต็นท์ตั้งโต๊ะวันวันงานก็บริเวณเดินนี่แหละทั้งหมดนี่แหละ
อืมเพิ่นเออผมจัดการบริหารนะครับเวลาลงทานนะมาซอยอาจารย์แน่ว่าซั่น
เออ เออ เดี๋ยววัน
ก็เลย
เอ่อ แรงวันที่วันที่ยี่สิบสี่ก็ ยี่สิบสี่ก็เรียบร้อยหมดเลยสถานที่บนบนยากดอก
ครับผมโอ้
แต่ก่อนก็ประมาณ สิบยี่สิบโลงประมาณนี้สิบกว่ายี่สิบโลงนี่แหละแต่ปีนี้อาจารย์ก็บ่ได้บอก ขอลงทานไปหลายมันยากกับโควิดยากกับหลายอย่างเลยบ่ได้ไม่รู้ว่าจะมีกี่โรง
โดยโดย
ว่ามีกี่กี่เจ้า
ครับ
จะทำไว้ก็ประมาณยี่สิบโรงก็เต็มทุกปีประมาณนี้บ่บ่เยอะดอกของเรา
โดยโดยโดย
วัดเราบ่บ่ บ่ใหญ่
เอ่อ อ่าเพิ่นก็เป็นห่วงอาจารย์บอกว่าให้ก็น้อยมาซอยแน่ว่าซั่น
เออ
เป็น
ก็
ใคร
ประมาณวันที่ยี่สิบสี่ก็ลงตัวเรียบร้อยเขาเอาเต็นท์มาลงโต๊ะตั้งเต็นท์ตั้งโต๊ะอยู่แถวนี้ก็เรียบร้อยวันที่ยี่สิบสี่นั่นแหละถึงจะ เอ่อรู้จัก
ครับผม
เออ
เพิ่นสิส่งมาเรื่อยๆครับเป็นคุกกี้
เออ เห็นเห็นไอ้แคบหมูแล้วอยู่หนึ่งลังอยู่ตรงนั้น
อ๋อครับผมนั่นแหละ
เพิ่งมาถึงอาจารย์ก็ดูเห็นเป็นแคบหมู
นั่นแหละ นึกนึกว่าสิตั้งได้ก็เลยเพิ่นก็เลยเป็นห่วงว่า
เออ
ตรงไหนว่าซั่น
อ๋อบ่ยากวันที่ยี่สิบสี่ลงตัวหมดทั้งหมด
ครับผม
แต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เช้าเขาก็เรียบครับแป๊บเดียวตั้ง
อ๋อ
เต็นท์ตั้ง โต๊ะลงทานบ่ยาก
ครับครับครับ โอเค
ลงตัวเรียบร้อยก็วันที่ยี่สิบสี่เรียบร้อยหมดเลย
นะครับอืม นะพี่ชมนะอ่าพระอาจารย์ท่านจะตั้งเต็นท์นะครับผมตั้งเต็นท์อยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกปีนะครับ
เออ เออ ทุกปีก็
เออ
จากตรงที่อาจารย์ตั้งก๊กต้นไม้ที่แถวนี้ก็เป็นแต่ปีนี้อาจารย์ตั้งต้นไม้บอกว่าเขาล้นไปไปทางโน้นแหละ
ครับผม
ทุกปีก็ประมาณยี่สิบโลงนี่แหละ
ประมาณยี่สิบโลงนะพี่พี่ชมนะ
เออ
อืม
ปีนี้ก็ยังไม่ทันได้ทราบว่า
มา
ใกล้จะถึงวันวันสองวันเขาก็ วิ่งวิ่งเข้ามาแจ้งทุกปีเขาก็ยังคนก็ประมาณ อ่าประมาณสองร้อยอย่างมากก็ไม่เกินสามร้อยอย่างนี้แหละแต่ปีนี้ติดโควิดอย่างนี้มันก็ไม่ทราบว่า คนจะเท่าไหร่ละแต่ก็แต่ก็เยอะพระก็ประมาณไม่เกินห้าสิบรูปทุกปี
ครับ
โดยที่ไม่ต้องนิมนต์ท่านมาเอง
โดยโดย
ห้าสิบรูป
ครับ
อยู่ประมาณนี้ทุกปีนะ
ครับผม
ที่ผ่านมาอาจารย์ไม่ต้องนิมนต์ถึงเวลาท่านก็มาท่านรู้จักหมู่ครูบาอาจารย์แถวนี้แหละ
มามา มาเองครับ
ก็รู้จักกันหมู่ครูบาอาจารย์แถวนี้นะประมาณห้าสิบรูปทุกปี
ครับ ครับ
ไม่ไม่ต่ำกว่าสี่สิบรูปทุกปีสี่สิบห้าสิบรูป
ครับผม
ก็ไม่ ยังไม่กล้านิมนต์เพราะว่าสถานที่ของเราทางข้างล่างยังไม่สมบูรณ์เหมือนข้างบน มันมีศาลามีที่พัก
อ่า โอ
อยู่ข้าง้ล่างยังไม่มีอะไรเลย
ครับ
มีแค่ศาลาตรงนั้นก็เต็มของของมันเต็ม <laughs> ก็เลยไม่กล้านิมนต์ครูบาอาจารย์ มาแล้วมันจะมีปัญหา ตอนนี้กำลังรดต้นไม้
ครับผม
ตอนเย็นๆอาจารย์ก็รดต้นไม้อยู่กับต้นไม้มีความสุขดี สงบไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรมาก ร่มเย็นนี่ก็เพิ่งมา
ครับ
แล้วก็ขออนุโมทนา เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ร่วมทำบุญบริจาค น้ำมาทั้งทำบุญกฐินทำบุญ ช่วยน้ำดื่มก็ลงไปช่วยน้ำดื่มวันนี้ เป็นรถ คันที่สี่
โอ้
รถคันที่สี่ก็เป็นหมื่นคันที่สี่สำหรับช่วยน้ำท่วมวันพรุ่งนี้ก็ทีมลุงพลก็หมื่น
คันที่ห้า
หมื่นที่ห้า
ครับผม
แล้วก็รวมทั้งหมด รวมทั้งทำบุญกฐินด้วยก็ ทำบุญกฐินน้ำด้วยก็รู้สึกว่าจะเข้าประมาณเจ็ดหมื่นแล้วล่ะเจ็ดหมื่นแปดหมื่นขวดแล้วล่ะประมาณนี้แหละ
โอ้
ก็ได้เยอะอยู่เออก็รวมตั้งแต่เริ่มต้นนะ
หลายแสนลิตรแล้วครับผม
เออ ชุดตั้งแต่บอกกับลุงพลมาลุงพลลงไปที่ ที่สารคามชุดแรกเอาน้ำของอาจารย์ของเราลงไปก็ บอกขึ้นมาก็นี่ก็ได้สองหมื่นได้สองหมื่นเต็มเมื่อเช้านี่แหละสองหมื่นขวดเต็ม
ครับ
เฉพาะลงเฉพาะลงน้ำทีมลุงพลนะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นบอก บอกเมเดกับบอกช่องทนายสมเกียรติกับ อันนี้ก็รวมรวมทั้งหมดเลยรวมกันทั้งหมดก็อยู่ในเจ็ดแปดเจ็ดหมื่นขวดแล้ว
ครับ ครับ
ก็จะหยุดแล้วล่ะมันออกพรรษาแล้วทีนี้ก็คนผลิตแล้วก็จะเป็นเดือนแล้วนี่ชาวบ้านเขาก็วันนี้ก็ขึ้นอีกทั้งวัน ปกติว่าจะให้ลุงพลลงไปแจกวันที่สิบเก้าทีนี้แกมีธุระก็เลยไม่ได้ วันที่ที่สิบเก้ายี่สิบแกติดธุระเลยไม่ได้ไปจะลงวันพรุ่งนี้
ครับ
จะลงวันพรุ่งนี้ก็เลยน้ำมันอยู่ในรถอาจารย์ก็เลย อาจารย์ก็เลยยืมน้ำลุงพลก่อนลงไปวันนี้ในนามครูบาอาจารย์
ครับ
ในนามครูบาอาจารย์ ลงไปแจกหนึ่งหมื่นขวด
แจกที่ไหนครับ
อำเภอจังหาร
โอ้
จังหวัดร้อยเอ็ดเอาลงไปแล้ว
โอ้ อำเภอจังหันจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
ก็มี เอ่อพรุ่งนี้ก็ลงไปอีกบรรทุกขึ้นเต็มรถคันหนึ่งแล้ว
ครับ
หนึ่งหมื่นขวดพรุ่งนี้ก็หนึ่งหมื่นขวด
เป็นทีมงานของลุงพลนะครับพรุ่งนี้
อ่าพรุ่งนี้ทีมงานลุงพล
ครับผมหนึ่งหมื่นขวดนะครับผม
เพราะว่าอาจารย์ได้ยืมน้ำได้ยืมน้ำแกไปก่อน
แล้ว แล้วมีเอ่อต้องมาขนน้ำอีกไหมครับผม
ไม่ไม่น้ำมันอยู่ในรถเต็มหมดแล้วมีแต่ขนลงไปลงโน่นละอย่างเดียวพรุ่งนี้นะ
ครับผมโอ้ไปขนลงอย่างเดียวนะพี่น้องนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปขนลงที่ ที่บริจาคอย่างเดียวเลยที่โน่นเลยอย่างเดียวเขารถเขาจะออกแต่เช้า
ครับผม
พรุ่งนี้นะเพราะว่าเขาเคลียร์ไว้แล้ว
อืมอืม ครับ
แต่อาจารย์ไม่ได้ลงอยู่ฝ่ายผลิตก็หนักแล้วอาจารย์อยู่ฝ่ายผลิต
โอ้ยอาจารย์ไม่ต้องลงเอง ครับผม
อาจารย์ไม่ได้ลงไม่ได้ลงสักทีหรอกอยู่อาจารย์อยู่ฝ่ายผลิตก็หนัก
ครับผม นั่นนะครับผมมากราบเรียนพระอาจารย์
ไปยังละโก้
เรียนพระอาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับผม
ฮะ
แต่คุณคนโทรหาอาจารย์บ่รับบ่ครับ
เขาเห็นเวียกอยู่เครื่องอยู่ทางใน
ครับ
บ่ต้องโทรดอกเล็หน้าที่ของเจ้าคุณมาจัดการไปแล้วมาถามเขาเห็นหยัง
เพิ่นว่าแล้วแต่ทีมงานเพิ่นเพิ่นสิเอาลงไสนะ
เอ้าเป็นบ้าแล้วบ่
แล้วครับ
อาจารย์ก็มอบหน้าที่ไปแล้วจะมาถามอาจารย์อาจารย์มอบหน้าที่พวกท่านจะไปลงที่ไหนก็เรื่องของท่านแสนค่าต้นไม้
อืม
บ่ตั้มก็สามแสน
พระอาจารย์รดต้นไม้อยู่นะครับพี่น้องอืม
ทั้งถ้าเราไปซื้อเอาทั้งหมดเนี่ยโอ้ยตายเจ๊งเลยเฮ็ดเอาพาลูกน้องลูกทีม ช่วงนี้ลูกน้องลูกทีมกำลังไปเกี่ยวข้าวอยู่
อืม
ไปเกี่ยวข้าวบ้านกกอกแล้ววันนี้ไปลงบ้านกกอกเขาว่า
โดยโดย
รถเกี่ยว
โอ้รถเกี่ยวนั่นนะครับ
เออทีมทีมขุดต้นไม้อาจารย์ไปโน่นหมดแล้วไปเกี่ยวข้าวแล้ว
อัน อันไอแสงบอกเขาหน่อย
วะนี่เลยเฮือนมันนี่
โอโลโน
ดำ
โอ้โอโลโน
นี่เฮือนอยู่นี่นี่
โดยโดยโดย
เออ รถไอ้ ดำคนตัวดำดำแบบ
ครับ
ดำโมโน่โอโน่ดำนะ
ไอ ไอโก
อ่าเข้าใจแล้วเนาะป่านนี้บ่บ่ต้องมาโทรมาหาหาเฮาดอกเฮาก็บ่ฮู้จักที่หมอกน้ำสุโต
ครับ
เจ้าคุณก็ยังโทรมาถามเฮาบอก
อืม ไม่ใช่ที่ไหน
อาจารย์โทรมาถามผมเฮ็ดหยัง
นั่นนะยัง ยังประสานกันอยู่เป็นยังมีแจ้งมา
ไอโกต้องหูจักอันดับหนึ่งนะเพราะว่าไอโก
นั่นเลย อาจารย์ไปมีที่เนาะ
โอ้ยชื่อเราไปชื่อเดียวเนาะ อัน โทษเนี่ยสนะโทษเนี่ยโทษเนี่ย
เห็นหมู่คณะบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าเขารู้จักกับผอเขื่อนอยู่นั่นเขาเอาหลวงพ่อเจกษัตริย์ไปเขามีอะไรรู้จักกันดีเขาบอกว่าน้ำ จะล้นเขื่อนจุฬาภรณ์ระบายลงมาแล้วก็จะมาท่วมอันนี้อีกว่าที่นี่นะ
อืม
นักระบาดทีนี้เพราะว่ามัน
ครับ
ถึงฝนเลิกแล้วก็ตามแต่ที่นี่มันน้ำเขาจะล้นเขื่อน
ครับ
เขื่อนจุฬาภรณ์มันก็ ด้านข้างล่างเนี่ยมันก็มีผลกระทบ
เขาว่าขึ้นตามลำดับอยู่มือมือละห้าห้าเส้นสิบเส้นแหละครับ
เออ
แม่น้ำขึ้นนะ
อื
มันนั่นอยู่แล้ว
ม แสดงว่ามื้ออื่นนี่ไอโกต้องไปกาฬสินธุ์
ก็ต้องท่าเพิ่นแจ้งมาก
บอก
จุดจุดมองมองเลยนะ
อ๋อแม่น โอ้โหบ่โทรไว้แน่สนามอื่น พอได้เห็นจักพิกัดเอาไปกระจาย
โอ้ ครับ
เวลาแล่นลงไปที่หลังไอโก
ครับ ครับ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สาม
มีแต่รถคันนี้แหละลงไปฮอดอยุธยาพุ่นแต่เก้าก็ได้
นั่นบอกอาจารย์
น้ำท่วมกรุงเทพก็ได้ลงไปฮอดอยุธยาพุ่นว่า
หนึ่ง ศูนย์เก้า
รถคัน
หนึ่งศูนย์สามหกหก สองสองหก
ได้เอาน้ำลงไปช่วยอยุธยาก็รถคันนี้แหละบรรทุกลงไป
ครับ
ไปลงฮอดวัดฮอดบ่ฮอดวัดพนัญเชิงซะละมั้งตอนนั้น อาจารย์ก็มีแต่ส่งของฮะ
ฮอดฮอดอยู่ครับ ฮอดอยู่ครับ
ฮอดติ
ครับวัดพนัญเชิง
ฮอดวัดพนัญเชิงพุ่น
ครับ ลุยน้ำไปเลยแล้วครับ
ตอนน้ำท่วม <laughs> ลุยน้ำลง
โอ้
ลุยน้ำไปประมาณลงทะเลกลางทะเลเลย
ไป เออ โอ้เดี๋ยวลงฮอดวัด เขาเราบ่ได้ลงป่านนั้นนะ เพียงแต่อยู่ฝ่ายผลิตส่งของให้ลำเลียงให้
แต่ ตอนนี้ ยังมีก็
ยัง
พิกัด
เนี่ย
โอเค
กำลังคนคนกำลังเทเข้าไปจ่าไอ้ตาอยู่
อืม
เดี๋ยวมื้ออื่นผมโทรหาด้วยก็ได้
ครับ โทรหาอะไร
รดน้ำอย่างนี้แหละทุกมื้อทุกวัน
มื้อเช้า
ครับ
เอฟ ซี เอ้ย ก็มีความสุขไปเย็นๆ
ครับ
ถ้าตอนกลางวันก็ออกมาอยู่กับต้นไม้มันเย็นดีสงบร่มเย็น
ผมพระ อาจารย์แจ๋วนะครับพระอาจารย์แจ๋ว
อยู่กับโน่นกับนี่มันก็จิตฟุ้งซ่านวุ่นวาย หลายอย่างอยู่กับต้นไม้เนี่ยมันบ่ต้องวุ่นวุ่นวาย
ตัวเลือกครับสามพันนะ
ฮะ
ตัวเลือกตัวตัวสามพัน
สองต้นนะเกือบแปดพันสองต้น
สองต้นนี่บอกครับ
โอ
เออ้
ยนะครับผมสองต้นนี้เกือบแปดพันนะครับ
สองต้น ถูกนะนี่ถูกนะนี่
ต้นนี้
ถูก
ถูกสุดแล้วเนี่ย
ต้นนี้กับต้นนี้นะครับเกือบแปดพันนะครับ
ซื้อเขามาน่ะ
ขนาดลดพิเศษให้แล้วนะพี่น้องนะ <laughs> ไม่ธรรมดานะลดพิเศษให้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้นะอืม
ที่จริงแล้วไม้รุ่นนั้นมัน ต้นเดียวเป็นหมื่นแล้วนะ ต้นรุ่นนั้น
ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับที่แวะมาชม
ลงมาแล้วเนาะ
คลิปของบ่าวต่อยนะครับตอนนี้มารายงานสดๆนะครับว่า จะส่งน้ำไปยังไงพรุ่งนี้นะครับผมที่ภัยน้ำท่วมนะครับผมพระอาจารย์แจ๋วก็
เออ น้ำท่วมอำเภอจังหาร
อำเภอจังหันนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมพรุ่งนี้พระอาจารย์แจ๋วก็เตรียม
จังหวัดร้อยเอ็ด
รถเรียบร้อยแล้วนะครับ
เตรียมน้ำให้เรียบร้อยแล้วขึ้นแล้วเรียบร้อยได้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเศษเศษนู่นแหละ
เตรียมน้ำให้เรียบร้อยแล้ว หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นเศษเศษก็เกินเกินหนึ่งหมื่นไปนั่นแหละ
เศษเศษขวดขวดนะครับ หนึ่งหมื่นขวดนะครับผมกว่า
หนึ่งหมื่นกว่าขวด
หนึ่งหมื่นกว่าขวดเรียบร้อยนะครับบรรจุ
อ่า
ตรงที่รถ หกล้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
รถบรรทุกหกล้อใหญ่
รถบรรทุกหกล้อใหญ่นะครับพี่น้องก็
เห็นว่าพรุ่งนี้ลงหลายจุดวันนี้ลงจุดเดียว
วันนี้ลงจุดเดียวนะครับแต่พรุ่งนี้นะครับเป็นทีมงานของลุงพลนะครับลงหลายจุดนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
ลงจุดเดียวแต่เขามีบัญชีเขาจะมารับเป็นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มวันนี้เขาบอกว่าอย่างนั้น
อ๋อ แล้วแบ่งกันนะครับผมแบ่งกันเป็น หลายคณะมารับด้วยนะครับผมแต่ลงจุดเดียวมีหลายคณะมารับเอา ครับผมก็ขอ จบคลิปในการ ไปแจกน้ำท่วมนะครับผมพรุ่งนี้นะครับผมก็
ขอติดตาม
ก็คอยติดตามกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะบ่าวต๋อยกกอกก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะมาให้กำลังใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่ง ติดตามนะครับผมพระอาจารย์แจ๋วนะครับผม วัดถ้ำผาป่อง Channel นะครับผมด้วยนะครับผม เวลาวันพระหรือวันอะไรท่านจะขึ้นไลฟ์สดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ